มาถึงทางด้านข่าวเด่นของอุบลเช้านี้ครับ สำหรับข่าวเด่นของอุบลเช้านี้นะครับเช้าวันนี้ เช้าวันที่23นะฮะเช้าพรุ่งนี้ครับจะมีการประชุมคณะกรรมการประชาสัมพันธ์จังหวัด ในงานแห่เทียนของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับซึ่งผมเองก็ได้มีการนำเสนอข่าวคราวของจังหวัดอุบลราชธานีเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับมาอย่างต่อเนื่องและก็ขณะนี้นะครับก็ทางด้านสื่อต่างๆก็เริ่มมีการโหมประโคมแล้วนะครับกับกิจกรรมงานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ผมขอเริ่มต้นจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ Manager ออนไลน์พาดหัวไปสำหรับข่าวเด่นบอกว่าฟังทางนี้ครับ อุบลกลับมาจัดประเพณีแห่เทียนพรรษาเต็มรูปแบบอีกครั้งแล้วนะจะบอกให้แน่ นะฮะอย่างนั้นเลยนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีประกาศจัดงานประเพณีแห่เทียนเต็มรูปแบบในชื่อ121ปีทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาครับ หลังจากที่จัดโดยไม่มีขบวนแห่และก็ให้ชมทางออนไลน์ในช่วงที่โควิดระบาดหนักในปี 63-64 พอถึงปี 65 นะครับ พอถึงปี 65อ้าวสวัสดีครับท่านผอ.ศักดานะครับสวัสดียามเช้านะครับสวัสดีเช่นเดียวกันครับขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับ ปี 63-64 นี่มีการจัดแต่ว่ายังไม่เต็มรูปแบบมีการชมทางด้านออนไลน์และก็ไม่มีขบวนแห่เทียนด้วยนะครับไม่มีขบวนแห่ด้วยมาปีนี้นะครับทางด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยบอกว่าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับร่วมกับภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาได้กำหนดการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ใช้ชื่อว่า 121 ปีทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็เป็นการอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักขจรกระจายไปทั่วไทยทั่วโลกครับโดยปีนี้จะมีการจัดงานเต็มรูปแบบเหมือนในอดีตนะครับมีทั้งขบวนแห่ต้นเทียนพรรษาไปรอบเมืองการแสดงอัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมคนท้องถิ่นชาวเมืองอุบลราชธานีณลานเทียนนะครับสวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองหลังจากที่2ปีที่ผ่านมาปี63ปี64มีเพียงแค่การโชว์ต้นเทียนเท่านั้นและก็มีการชมแบบออนไลน์นะครับ เพื่องดการรวมตัวของพี่น้องป้องปายทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเป็นวงกว้างครับนะฮะแต่ว่าปีนี้เรากลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับนะฮะใช้ชื่อก็121ปีนะครับทวยราชใฝ่ธรรมครับ สำหรับการจัดงานแห่เทียนพรรษาปีนี้สวัสดีครับท่านผอ.อุดรวงคูณก็รับชมอยู่นะครับ บอกว่าแม้ว่าจะมีการจัดให้ชมเหมือนในอดีตแต่ว่าผู้เข้าชมยังคงปฏิบัติตัวอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของการป้องกันเชื้อโควิด -19 นะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคมเปิดให้ชมชุมชนคนทำต้นเทียนพรรษาชมทุ่งดอกไม้และผีเสื้อณลานเทียนทุ่งศรีเมือง 1-17 กรกฎาคมนะครับแล้วก็วันที่ 13 กรกฎาคมนำต้นเทียนพรรษามาร่วมโชว์รอบทุ่งศรีเมืองเปิดขบวนแห่เทียนพรรษาภาคกลางคืนด้วยและก็มีการแสดง Light and Sound ครับเช้าวันที่ 14 นะครับจะมีการปล่อยขบวนแห่เทียนพรรษารอบเมืองครับและก็มีการถวายต้นเทียนนะครับ มีการถวายต้นเทียนพระราชทานและก็ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานณวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าคณะจังหวัดนะครับฝ่ายธรรมยุตได้มีการเปลี่ยนนะครับจากเจ้าอาวาสวัดใต้เทิงนะครับมาเป็นทางท่านเจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับตอนนี้เป็นเจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุตก็ ทราบข่าวว่าคือตามกติกาแล้วถ้าเผื่อ ทางเจ้าคณะจังหวัดมีพรรษาครบ 80 พรรษาแล้วนะครับก็จะ เลื่อนให้เป็น ทางด้านที่ปรึกษาของเจ้าคณะจังหวัดต่อไปเพราะว่าสูงอายุแล้วนะครับปีนี้ก็เลยมีการถวายที่วัดศรีอุบลรัตนารามช่วงเย็นจะเป็นการแสดงขบวนแห่เทียนพรรษาภาคกลางคืนนะครับแล้วก็มีการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศประกวดต้นเทียนพรรษาต่างๆซึ่งขณะนี้ก็มีขบวนเทียนเข้าร่วมส่งแล้วครับจำนวน35ต้นเทียนด้วยกันนะฮะ35ต้นเทียนครับตอนนี้ แจ้งมาแล้ว35ต้นเทียน นะฮะโดยทางด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์นะครับ <coughs> ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเราก็ตอกย้ำหัวตะปูครับสวัสดีครับท่านคสช.สุชีพพัฒน์ทรนะครับสวัสดีตอนเช้าครับเข้ามาทักทายนะครับ ท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์เองก็บอกว่า กล่าวด้วยความมั่นใจว่าสำหรับการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาครั้งนี้จะยังคงอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเข้มข้นทางด้านเจ้าที่นักแสดงทั้งหมดที่เข้ามาร่วมงานจะต้องมีการฉีดวัคซีนครบโดส และก็มีการเว้นระยะห่างและก็การใส่หน้ากากยังคงให้ความสำคัญและก็นำมาใช้ในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยครับและก็การจัดงานครั้งนี้นักท่องเที่ยวสามารถเช็คอินได้อย่างสวยงามเพราะว่ามีการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินทั้งหมดจึงเป็นปีแรกที่นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพขบวนต้นเทียนได้อย่างสวยงามที่สุดครับ ท่านคสช.สุชีพ ไปประชุมที่กระบี่นะครับ ครับผม ครับนี่ก็เป็นภาพของการประชุมนะฮะเดี๋ยวจะมีการประชุมคณะกรรมการประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับนี่ก็เป็น ทางด้าน Manager ออนไลน์ก็มีการรายงานเพิ่มเติมเข้ามาอีกทีนี้ครับเอาล่าสุดทีนี้ครับ นะฮะล่าสุดนี้ทางท่านพ่อเมืองนะครับ ท่านพ่อเมืองเองก็มาตอกย้ำหัวตะปูอีกครับนะฮะ บอกว่ามั่นใจในการกลับมาจัดงานแห่เทียนให้ยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีที่ผ่านมาช่างต้นเทียนก็โชว์ฝีมือนะครับ ทั้งช่างต้นเทียนรุ่นใหม่และก็มีการผสมผสานกับช่างเก่าได้อย่างลงตัวและก็ขอเชิญชวนพี่น้องป้องปายที่รับฟังการถ่ายทอดสด Facebook Live นะครับและก็รวมทั้งดูคลิปนี้ด้วยนะครับได้มากลับมาเที่ยวมาดูมาชมนะครับมาช็อปมาชิมนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีเราครับ โดยเมื่อวานนี้ครับที่ชุมชนเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีครับนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจช่างทำต้นเทียนตามคุ้มวัดต่างๆนะครับในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีโดยปีนี้คุ้มวัดส่งต้นเทียน ทั้งประเภทแกะสลักติดพิมพ์และก็เทียนโบราณเมื่อสักครู่นี้บอกว่า35ต้นตอนนี้เพิ่มเป็น36ต้นครับภายใต้ชื่อ121ปีทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษา อันนี้น่าจะเป็นคำขวัญเก่าแต่ว่านำมารีเทิร์นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับนะฮะแต่ก็สั้นแต่ว่ากระชับและก็ได้ใจความดีครับ พร้อมทั้งร่วมมือแกะสลักต้นเทียนพรรษากับช่างต้นเทียนที่วัดทุ่งศรีเมืองครับนี่ท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์มาเองเลยครับ ซึ่งก็มีชื่อเสียงในการทำต้นเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ระดับแชมป์ติดต่อกันมาหลายสมัยแต่ว่าปีนี้นะครับได้รับงานทำต้นเทียนแกะสลักขนาดกลางให้กับอำเภอบุญทริกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าเสด็จออกผนวดนะครับส่วนสาเหตุที่วัดทุ่งศรีเมืองไม่ส่งต้นเทียนเข้าพรรษาเข้าร่วมแข่งขันเนื่องจากว่าการทำต้นเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ต้องใช้เวลาเตรียมการมากกว่านี้ครับจึงเตรียมไปทำปีหน้าแทนนะครับนี่วัดทุ่งศรีเมืองนะครับก็ได้มีการรับทำต้นเทียนให้แก่อำเภอบุญทริกนะครับแต่ว่าเป็นขนาดกลางครับส่วนขนาดใหญ่นี้ยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าต้องใช้เวลาพอสมควร ในขณะเดียวกันทีนี้ครับทางด้านก็มีช่างต้นเทียนนะครับรุ่นใหม่ครับนาย วิศรุตพาดีครับอายุเพียงแค่29 ปีเองครับซึ่งก็เป็นช่างเทียนรุ่นใหม่ดีกรีนี้ปริญญาโทเลยนะครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยครับลูกชายของนายวิเชียรพาดีช่างต้นเทียนรุ่นพ่อกล่าวถึงการทำงานร่วมกันในปีนี้มีการนำรูปแบบของคน2รุ่นมารวมกันครับโดยช่างภูมิปัญญาที่เป็นรุ่นพ่อมีประสบการณ์ของการแกะสลักลวดลายช่างรุ่นใหม่จะมีความรู้เรื่องขององค์ประกอบครับและก็สัดส่วนของต้นเทียนมาทำงานร่วมกันเพื่อให้ต้นเทียนพรรษามีความสมบูรณ์ลงตัวและก็สวยงามยิ่งขึ้นครับนี่เป็นการผสมผสานระหว่างทางด้านช่างต้นเทียนรุ่นใหม่จบปริญญาโทมาจากม.ศิลปากรกับรุ่นเก่าที่เป็นรุ่นคุณพ่อครับแบ่งหน้าที่กัน โดยทางด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์นะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า จะมีการเร่งรัดให้การดำเนินงานด้านต่างๆเสร็จตามเวลาที่กำหนดครับ ขณะนี้นอกจากจะมีการทำต้นเทียนแล้วนะครับยังมีการเตรียมอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมงานระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคมโดยเฉพาะวันที่ 13 กรกฎาคมคณะผู้จัดทำนะครับจะนำขบวนต้นเทียนมารวมกันที่รอบบริเวณทุ่งศรีเมืองและก็งานแสดงแสงสีเสียงงานแห่เทียน ในช่วงค่ำคืนพอเช้าวันรุ่งขึ้นคือเช้าวันที่ 14 กรกฎาคมจะเคลื่อนขบวนแห่ต้นเทียนที่เข้าร่วมประกวดให้นักท่องเที่ยวชมไปรอบเมืองนะครับหลังจากนั้นก็จะตั้งโชว์ต้นเทียนต่อเนื่องไปอีก 3 วันด้วยกันครับ พร้อมกับย้ำนะฮะพร้อมกับย้ำว่าการจัดงานมีการคำนึงถึงการดำเนินชีวิตแบบวิถีใหม่จะไม่ให้เกิดการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 ส่วนพี่น้องประชาชนนะฮะก็คงเข้าใจการป้องกันโรคจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมชมความงดงาม ประเพณีแห่เทียนพรรษาในช่วงเวลาดังกล่าวหรือว่าจะมาก่อนวันงานนะฮะเพื่อร่วมแกะสลักต้นเทียนที่ช่างกำลังจัดทำอยู่ในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับนี่จากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับ ทีนี้เราจะไปในส่วนของสำนักงานประชาสัมพันธ์ทีนี้ครับว่าทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์นะครับ จะมีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับและก็มีการประชุมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ทีนี้ครับ อันดับแรกนะครับในส่วนของสำนักงานประชาสัมพันธ์นะครับก็ได้มีการรายงานเรื่องนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะดูหน้าตาก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนจากทางด้าน Manager ออนไลน์มาเป็นทางด้าน <coughs> ปรากฏว่าหายไปอีกทีนี้ครับผมนะฮะปรากฏว่าทางด้านพอมา <laughs> ทางด้านสำนักประชาสัมพันธ์ภาพข่าวที่เตรียมไว้หายทีนี้ครับนะฮะ <coughs> ที่เตรียมเอาไว้หายขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่า ทำงานคนเดียวนะฮะเป็นทั้งผู้ที่อ่านข่าวโอเคเจอแล้วครับผมเจอแล้ว โดยเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนนะครับนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเราและก็นางสลิสา ภิรมย์รัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีและก็นายสมเพชรสร้อยสาคูนะฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ <coughs> ได้เยี่ยมให้กำลังใจช่างเทียนและก็ชุมชนวัดศรีประดู่ครับนี่แถวคุ้มบ้านผมเลยนะฮะวัดศรีประดู่นี่ครับแล้วก็วัดทุ่งศรีเมืองวัดพระธาตุหนองบัวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพร้อมกับกล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ร่วมกับภาครัฐที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับโดยจะมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้รวมแล้วก็คือ36ขบวน และก็ขณะเดียวกันจะมีพิธีปล่อยขบวนแห่เทียนนี้ครับณบริเวณหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับซึ่งจังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือ13 องค์กร พัฒนาเศรษฐกิจอุบลราชธานีครับได้มีการจัดทำ ที่นั่งอัฒจันทร์นะครับเขาเรียกว่า VIP Seats ครับจำนวน 3,500 ที่นั่งครับให้แก่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้ชมความงดงามของขบวนต้นเทียน และก็ขบวนประกอบต้นเทียนระยะทางประมาณ 600 ถึง 700 เมตรครับ จะมี VIP Seats ด้วยนะครับแต่ว่าผู้ที่จะชมนี่ก็คือและก็ทางด้านเทศบาลเองก็มีจัด อัฒจันทร์นะครับให้พี่น้องประชาชนได้นั่งร่วมชมด้วยนะครับ ก็เรียกว่าทั้งส่วนของนักท่องเที่ยวที่มีการจองตั๋วที่นั่งล่วงหน้าและก็พี่น้องประชาชนนะครับสามารถที่จะเข้ามารับชมได้นะครับระยะทางที่ดูนี่ก็คือประมาณ 600 ถึง 700 ถึง 600 ถึง 700 เมตรครับ ในขณะเดียวกันผู้ว่าเองก็บอกว่าระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับก็จะมีก่อนการจัดงานจังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดกิจกรรมเยือนชุมชนชมวิถีคนทำเทียนนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเยี่ยมชมสาธิตการขบวนการทำต้นเทียนที่สวยงามจากช่างเทียนนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีและก็รวมทั้งร่วมทดลองและก็ตัดลายเทียนแกะสลักเทียนภายในคุ้มวัดเทศบาลในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีจำนวนทั้งหมด 9 วัดด้วยกันนะครับในโอกาสนี้นะครับจังหวัดอุบลราชธานีก็เลยขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศได้เที่ยวชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ปีพ.ศ. 2565 ภายใต้ชื่องานนะครับ121 ปีทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคมโดยมีจุดบริการรับรถรับส่งฟรีตลอดงานครับ นี่ก็เป็นการกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับและก็ในวันที่ 19 ที่ผ่านมานี้ท่านผู้ว่ารองผู้ว่าและก็ทางด้านคุณนายด้วยก็ได้มีการเยี่ยมชมชุมชนไม่ว่าจะเป็นชุมชนวัดศรีประดู่ชุมชนวัดทุ่งศรีเมืองชุมชนวัดพระธาตุหนองบัวนะฮะก็ได้ออกไปเยี่ยมชมนะครับและก็ร่วมแกะสลักนะฮะได้เรียนรู้ การแกะสลักนะฮะนี่เป็นเทียนขนาดใหญ่เลยนะครับครับก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจขอบคุณทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับที่ได้เผยแพร่กิจกรรมดังกล่าวครับ121 ปีนะครับงามล้ำเทียนพรรษา ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาครับนะฮะ ทีนี้หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะและกิจกรรมนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมที่นี้ครับ ทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเองก็ได้มีการเผยแพร่กิจกรรมนะครับเริ่มเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนนะครับจะมีการจัดงานแถลงข่าวงานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่วัดพระธาตุหนองบัวครับนะฮะ 28 มิถุนายนนะครับจะมีการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับประจำปี 2565 ณ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ แล้วก็ 1-12 กรกฎาคมนะครับจะมีกิจกรรมการเยือนชุมชนชมวิถีคนทำเทียนณวัดทั้งหมดนะครับ9วัดก็จะมีวัดมหาวนารามวัดบูรพาวัดแจ้งวัดพลแพนวัดพระธาตุหนองบัววัดผาสุการามและก็วัดศรีประดู่ครับ ท่านสามารถไปชมได้และก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่ชมได้เป็นการเยือนชุมชนคนทำเทียนครับอีกครั้งหนึ่งครับวัดมหาวนารามก็คือวัดป่าใหญ่วัดบูรพาวัดแจ้งวัดพลแพนวัดพระธาตุหนองบัววัดผาสุการามวัดศรีประดู่นะครับนี่ไปชมได้ครับ และต่อไปนะครับ จะมีพิธีเปิดเฮือนครับเยี่ยมเยือนเทียนเมืองธรรมณบริเวณลานเทียนทุ่งศรีเมือง ในวันที่ 11 กรกฎาคมครับ 11 กรกฎาคมมีพิธีเปิดเฮือนนะครับเยือนเมืองเทียนเมืองธรรมณบริเวณลานเทียนทุ่งศรีเมืองครับ ส่วน 11 ถึง 17 กรกฎาคมครับชมวิถีวัฒนธรรมเฮือนอีสานและก็แสดงศิลปวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบล 5 กลุ่มอำเภอณลานเทียนทุ่งศรีเมืองครับและก็มีกิจกรรมสืบสานยนต์ศิลป์เยือนถิ่นเมืองเทียนเมืองธรรมณบริเวณลานเทียนทุ่งศรีเมืองมีกิจกรรมเช็คอินถิ่นเทียนณบริเวณลานเทียนทุ่งศรีเมืองมีกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าเศรษฐกิจชุมชนหรือว่าโอท็อปณลานเทียนทุ่งศรีเมืองและก็มีการตกแต่งเมืองและก็คุ้มวัดต่างๆครับ 11 ถึง 17 กรกฎาคมนะครับ ส่วนวันที่ 13 กรกฎาคมจะมีพิธี รับเทียนพรรษาพระราชทานและก็ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานนะครับณท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีเคลื่อนมายังศาลาจตุรมุขทุ่งศรีเมืองครับนะฮะในวันที่ 13 นะครับกรกฎาคมและก็มีพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาณวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ มีการประกวดต้นเทียนพรรษาวันรวมเทียนก็คือ 13 กรกฎาคมณทุ่งศรีเมืองและก็มีพิธีงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี นะครับณบริเวณพิธีหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามครับนี่คือวันที่ 13 นะครับ ส่วนวันที่ 13 และ 14 นะครับจะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมประเพณีแสงสีเสียงภาคกลางคืนลูกอีสานครับ2จุดด้วยกันนะครับจุดที่ 1 จะบริเวณหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามจุดที่ 2 จะบริเวณหน้าลานขวัญเมืองครับก็คือหน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่าครับ 13 14 นะครับมีการแสดงแสงสีเสียง 2 จุดด้วยกันจุดแรกก็คือบริเวณหน้าวัดศรีอุบลรัตน์จุดที่ 2 หน้าลานขวัญเมืองครับหน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่าแล้วก็วันที่ 14 กรกฎาคมนะครับจะมีพิธี จะมีพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานและก็พระอาบน้ำฝนพระราชทาน เป็นเทียนชัยมิ่งมงคลนำขบวนแห่เทียนพรรษาณบริเวณประรำพิธีหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามและก็จะมีพิธีนะครับ ทอดถวายเทียนพรรษาพระราชทานและก็ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานณวัดศรีอุบลรัตนารามครับ และก็มีพิธีมอบถ้วยรางวัลประกวดต้นเทียนพรรษาณบริเวณประรำพิธีบริเวณหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามซึ่งก็จะมีการประกวดนะครับประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กและก็เทียนโบราณด้วยครับหลังจากนั้นก็จะมีการนำเทียนนี้มาตั้งโชว์อีกนะครับเป็นเวลา3วันนะครับต่อเนื่องไปก็เรียกว่างานนี้เริ่มประเดิมตั้งแต่วันที่ 28 นะครับจะมีการแถลงข่าวและก็จะมีกิจกรรมตลอดทั้งเดือนเลยนะครับก็ขอเชิญชวนทางด้านผู้ที่สนใจนักท่องเที่ยวนะครับได้กลับมาท่องเที่ยวงานแห่เทียนซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับก็ต้องขอบคุณทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่มีการเผยแพร่ภาพกิจกรรมดังกล่าวนี้ครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากครับและก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเผื่อใครที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศนะครับถ้าเผื่อมาเป็นไปได้ควรจะจองที่นั่งนะครับและก็รวมทั้งจองที่พักด้วยเพราะว่าอุบลเรานี่ครับจะพูดง่ายๆว่าจะมีคนท่องเที่ยวที่อุบลเรานี้ปริมาณมากก็คือเดือนกรกฎาคมช่วงของงานแห่เทียนที่ว่านี้ครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะที่ชมคลิปนี้นะครับหรือว่าชมการถ่ายทอดสด Facebook Live นะครับได้กลับมาเยือนจังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มาแล้วนะครับอยากจะถือโอกาสนะครับตรวจเช็คนะฮะรถนะครับต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับทางด้านอุบลสวิต1997 ถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับและขณะเดียวกันมีการรับอัปเกรดรถของคุณด้วยอุปกรณ์และก็ชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้และก็ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ครับไม่พอล่าสุดนี้เสียแจ้นะครับมีการเพิ่มการให้บริการเป็นตรอ.นะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนเปิดทุกวัน 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และก็รับฝากต่อทะเบียนด้วยเรียกว่า รถมาควรมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้นะครับ และขณะเดียวกันพอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งคุณพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยกลับมารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับโทรสอบถามรายละเอียดครับ 092-201-5510 ครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นและก็ยังเลือกชนิดของเลนส์ได้ด้วยเป็นเลนส์กระจกเลนส์ multi-coat หรือว่าเลนส์ progressive นะครับเลือกได้ที่อุบลการแว่นราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกัน อยู่ตรงข้ามกับโรงรับจำนำอยู่เยื้องๆกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับถนนเขื่อนธานีครับอุบลการแว่นเชื่อมั่นทั้งคุณภาพและราคาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตลาดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับสามารถซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูลฝั่งวารินก็เรืองทวี5แยกวารินซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่ผมเองก็พกพาเป็นประจำครับ และถ้าเผื่อต้องการสั่งซื้อปริมาณมากก็ 090-370-1013 มีทั้งขวดใหญ่ขวดกลางและก็แบบโรออนครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะใช้ เลือกซื้อครับขอบคุณฮะน้ำมันเหลืองตราต้นโพ